ครับพี่น้องปองปายวันนี้ อยู่ที่หนองคายนะครับ อยู่ที่พระธาตุล่าหนอง แมนบ่ล่ะ เออ แมน <laughs> วันนี้นะครับทีมงานนกยูงทอง เดินทางมาหอดแล้ว โอ้ย นะครับ บรรยากาศริมโขง นะครับ ฟังคุณกับ พี่น้องฟังเล่าวครับ นี่ทีมงานสายันเศร้ากับกำลังตั้ง นะฮะ ไปที่นะครับมื้อนี้สถานที่ค่อนข้างที่สิแคบนะครับ แคบมาจากหน้อย เออ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า เป็นจังไดแน่
สวัสดีครับ สวยแย่แล้วคนสวยแย่แล้ว มันไม่กินข้าวกับส้มตำเหมือนกัน
ป้าดมามาดาม
มาใครเนี่ยมารถอะไรเนี่ย
มาขับรถมาเอง
มาคนเดียวอ่ะ
ใช่
ปัดติดโต
ร้อนมาก อารมณ์ไหมล่ะนี่อ่ะ
หนึ่งสอง สาม สี่
ครับ
ห้าหก
สวัสดีค่ะพระเอกน้อย
สวัสดีครับไลฟ์สดบอก
ฮะบออัดคลิป
คลิปบอกสวัสดีครับ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องบ่ร้อนหนาวออกสิเย็นนิดนึง
เออ อืมดีจนหยือ
แม่นเย็นเย็นฝนก็แอบตกนิดนึงหน้าก็เลยเปียก
เออ หน้าสด
มีลูกนก
ห้า หก
ไปกินชาบูบ่
แปด
โอ้ยหมดตะกินหมู่ว่าน
เอามาอีกสามร้อยใครมี
เอามื้อวานมื้อนี้ก็กินได้อีก
ใครมีเร็วๆ
ใครเลี้ยงอ่ะ สกายเลี้ยงเหรอ
ผู้เก๋มีอีกไหมสามร้อย แบงค์ยี่สิบสามร้อยเลย
พระเอกฟุตบอล เอาแล้วก็หยืออยู่เลยเหรอเนาะ
หยือทุกคน ไปไปกินชาบู
เป็นอย่างก็ว่า
ศูนย์
เอาคือศูนย์ให้คน
นี่แม่ด้ามนี่แม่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  ด้ามมีดตัดเหนียวหัวหน้าด้ามมีดตัดล้านยี่สิบบาทเหนียวนี่ฉันถามว่าฉันยืมแม่ฉันสิตัดกระดาษ
เออ เออ
ก็บอกดีๆก็ได้
เออ
มันสิคมบ่ล่ะแค่นั้นกระจบบ่
เออ
บอกให้ว่าเอาไปแต่ตัดขนหมานี่แม่เอา
แน่
เอาจริงเลือดหรือภาษาปากอันนี้พี่ของฉันเหรอผู้ของแพทย์นี่
เออเลิศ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  สมัครสิเงินคนติ
กูจริงเงือดกันเงือดคนเขาเจอกันยี่กบหรือ ว่าไปแต่แม่ฮะนี่
ใส่
บอใส่เฮ็ดหนังใส่คนว่าหนัง พี่ของเขาของเขาพี่เชียงมือแพทย์ ถ้ากูเห็นตาเราคนดังกูยังมาปาก จ๋าอะไรนะคะ เอาน้ำมาส่งเอาไว้ตรงเอาไว้ตรงครัวก็ได้ค่ะคุณพี่ขา อ่ะกี่ถังคะ ยี่สิบถังยกกี่คนคะ ยกสองคนเหรอโอ้ จะว่ายกคนเดียวหนูจะไปช่วย
กระเทยยกน้ำผู้ชายสิ
เอาว่าหันคือศูนย์จนจน
พี่เมื่อกี้ที่หนูพูดเสียงดังๆหนูพูดเล่นนะคะจริงๆแล้วหนูพูดเพราะมากเลย
โอ้ย
ผู้ชายขายน้ำหล่อมาก
บ่อาจจะจะบ่ แม่เรากอดข่อยแม่เรากอด ถามว่าอะไรเป็นลูกเอาผมเป็นตลกครับป้าตลกว่าผู้เดียวนะ
อืม
ใส่
ร้านนี้ล่ะร้านน้ำ
เออ จะได้ละแม่ หัวหน้าข้าวจ้าวนะครับ
โอ้โอ้ยฉัน
เมื่อคืนไปไหนมาเมื่อคืนแม่ไปไหนมา
ไปหาใบตองไป อยู่สำนักงาน
สำนักงานทำไมคิ้วแม่ยังไม่ได้ลึบเลย
อุ้ย
โอ้ย
ฮะ
ตั้งแต่ออกงานรอบที่แล้วนะ
อยู่ อยู่สำนักงานค่ะ
ไอ้บอกนะว่าคิ้วตั้งแต่หยุด โอ้ยพี่น้อง
ตั้งแต่จังหวัดเลยแล้วค่ะ
ไม่ไม่ค่ะไม่เลยไม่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 
บอกเพิ่นว่าลงแล้วครับว่าซั่น
แย่ผมแย่
เอาเด้อพี่น้องครับ เจอกันข่างริมโขงมานี่ เอ้ยบรรยากาศดีมากเหมาะสำหรับการเรียนใหม่ เราพี่น้องจ๋า คือผ้าคุจุกมาขอ ต้นกล้วยเพิ่น นั่นไงบ้านนั่นไงทางเข้าบ้านน่ะ แม่ พี่น้องค่ะ ปฏิบัติการหาใบตอง ค่ะแม่ <laughs> พี่น้องหลักฐาน นะครับใบตองเฮ็ดตั้งค่ายอ้อมื้อแลง
วัดประจำวันนะคะเป็นพัน
กิจวัตรประจำวันคุจุก
เป็นพันเป็ด
ดีตัวบ่หมามานำ กันเนาะ
เอาพ่อแม่ตี
โอ้ยบอกคนตั้งแต่เช้าเอาหมาไปนำได้แม่พะนะ
ตี
ต้องกูไม่มีหวังที่ขี้อยู่ไม่รถจะกูค้นหมาไปเดี๋ยวกูมันจะได้อ่อนช็อตปะนั่นหรือ แต่มันสิตัวละแปดพันเก้าพันได้ภาษาหมา เออคดีหมูปิ้งแค่นี้เว้ย
เอาแน่
กับหมาเพิ่น ใครดอกลูกเพิ่นว่าเพิ่นจะมีหยังดอก
เอาลูกของงามเนาะ
ได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่บอกท้องกับบ่ต้องผสม อืม
บอกไว้มันถูก
ขัดสิมาเว้าท่าใหญ่ปานนี้อ้างแต่ว่ามีรถ
เออ
เฮ้ย ข่อยก็มีคือกันละรถนั่น
เออ
มอไซค์ข่อยยังขี่มาบ่ได้ซื้อ
เสียงแล้วเหรอลูก
<laughs>
น้ำแข็งก็เหรอลูก กินก็กินแต่ละก้อนนี่มึงจะสะอมไม่หลายน้ำแข็งก็ได้
น้ำแข็งเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคลมประกันเด้อกันน้ำแข็งก่อนไหนบ่เย็นน่ะไปบอกเพิ่น
เออ
เออ คันก้อนไหนบ่ละลายก็ไปบอกเพิ่น เพิ่นบอก
เฮ้ยเมื่อย ไม่ได้เมื่อยอย่างเดียว
แต่มาตามตัวอย่างตัวเนี้ยเลยตัวเนาะ
กับบันนี้ขันกับบันมาอยู่พี่สายเถิงวัน
ถอยออกคนดี
จะสร้างแล้ว มาลุ้นจะมาเถียงกับหมองอยู่หมองเจ้าหยัง
บ่ได้เถียงคันว่ามันพื้นที่มันแคบก็คือเอาถอยออก
จะเอาออกตีคันดำๆเนี่ย
เออจะค่อยเอาออก
เอาออกไป
เอาออกไปน้ำกัน
คันนี้จอดก่อนไม่ได้เคียงไผ่เลย
เคียง
แต่แต่ลานแต่แต่ลานของเหรียญมันก็มาบอกข่อยนะบอก แต่แต่ลานของเหรียญจะบอกข่อยว่าจอดเลยพี่พี่จอดแล้วพี่กลางเต้นมองนี้เลย
เออ
ของเนี่ยของนี่ของผู้ใดรับผิดชอบ ผู้ใดรับจ้างนี่เต้นกูเสียการเต้นกูจะปูชาด
เออ
ไปรับแอร์ไผนี่แอร์นี่ นี่ละสาเหตุของเหตุไฟตก คนมาเด็กเต้นนี่กูไม่ได้อยู่โฮมเลยนี่ไม่ต้องของฝากเหนียวนี่ให้กูอยู่ไทยกูถามกัน
ปกติเขาว่าอายุอยู่แล้วเป็นติ
พันเอ็ดพันสองเต้นนี่ซื้อมาอยู่นะค่ะไม่ได้ซื้อมาใส่ไฟของฝาก จังเสียของไผ่นี่ มาคนหนี รับจ้างกันผู้ละสามร้อยสี่ร้อยแต่มาเป็นคนออกเป็นกลัว เจ๊กูยุใช้กูถามมันกระดาษแดดแห้งแดดปลาเหนียว
ตอนนี้ไปอยู่พูดแม่กลางน้ำแม่
อยู่จังไดขอยานแค่
เย็น เย็น ลงไปร้อยเหรียญก้อนนั่น
บ้านที่มาชวนน่ะละจะได้มาบอกกูยับรถไปนี่แม่ ปาโต้รถกระซื้อตะวันสามแสนเจ็ดเป็นกูไม่ได้ซื้อสองร้อยนี่ดุด
เอาประมาณสี่แสนตี
พอมันขาดจุดสามหมื่น ตูดเลยครับพี่ตูดตูดมาครับพี่